ทนายผู้เสียหายแฉนานาใช้สลิปปลอมแต่งเรื่องบัญชีถูกอายัดยื้อเวลาคืนเงิน คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ สี่ ธันวาคมในรายการโหนกระแส ซึ่งดำเนินรายการโดยคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เปิดเผยถึงข้อมูลเบื้องลึกกรณีของนานาไรบินา ดาราสาวชื่อดังที่ถูกตำรวจสอบสวนกลางจับกุมในข้อหา ฉ้อโกงและพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ซึ่งเบื้องต้นมีความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท พร้อมวงเงินประกันตัวในชั้นสอบสวนสูงถึง ห้าสิบ ล้านบาท แต่เนื่องจากหาไม่ทันก็ทำให้ถูกนำตัวฝากขังทันที ซึ่งในรายการก็มีทนายสวัสดิ์เจริญผลเป็นตัวแทนผู้เสียหายออกมาเปิดเผยถึงพฤติกรรมที่บ่งชี้ถึงความไม่สุจริตในหลายประเด็น โดยเฉพาะรูปแบบการสร้างความน่าเชื่อถือ เพื่อชักชวนให้ลงทุนปล่อยกู้และร่วมลงหุ้น ซึ่งทนายสวัสดิ์เผยว่าผู้เสียหายรายสำคัญอย่างคุณข้าวโพดโอนเงินร่วมลงทุนกว่า หนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาท ขณะที่ฝ่ายผู้ต้องหายืนยันว่ามีการคืนผลตอบแทนแล้วกว่า เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท แต่ทนายมองว่าเป็นการหมุนเงินจ่ายแบบล่อเหยื่อ ก็คือให้ลงทุนเพิ่มมากกว่า เมื่อตรวจสอบสลิปโอนเงินที่นานาส่งให้กับผู้เสียหาย ก็ไปพบพิรุธชัดเจนอีกว่า เลขที่อ้างอิงในสลิปหลายใบเป็นเลขชุดเดียวกันทั้งหมด ต่างกันเพียงยอดกับเวลา ซึ่งเข้าข่ายเป็นเอกสารปลอม และจุดแตกหักที่เกิดขึ้นไม่มีการจ่ายเงินเริ่มสะดุด นานาเรียกผู้เสียหายอย่างคุณข้าวโพดเข้าไปพูดคุยที่บ้านพักย่านเอกมัย พร้อมอ้างว่าเงินหมุนไม่ได้เพราะถูกปปงสั่งอายัดบัญชี และนำภาพหลักฐานในโทรศัพท์มาโชว์ว่ามีคำสั่งจากปปงจริง แต่เมื่อกลุ่มผู้เสียหายเกิดความสงสัย และไปตรวจสอบกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงกลายเป็นว่าไม่เคยมีการอายัดบัญชีใดๆของนานาและคนใกล้ชิด และหน่วยงานไม่เคยรับรู้เรื่องนี้มาก่อน ซึ่งทำให้สรุปได้ว่าคำสั่งอายัดบัญชีที่นานานำมาอ้างนั้น เป็นเพียงเรื่องแต่งขึ้น เพื่อบ่ายเบี่ยงการชำระหนี้และยื้อเวลาเท่านั้น ซึ่งคดีนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนและผู้เสียหายหลายรายกำลังทยอยเข้าแจ้งความเพิ่มเติม คาดว่ามูลค่าความเสียหายอาจพุ่งสูงขึ้นอีก